สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มาพบกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนลคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาให้กำลังแรงใจอีหล่าครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่ศูนย์ดับเพลิงแพรกษาใหม่ครับพี่น้อง อำเภอเมืองสมุทรปราการครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่หน้างานก็อยู่นี่ครับ นี่กะทิอร่อยดีครับพี่น้อง สาวกะทิอร่อยดี คนก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง หน้างานก็จะมีตลาดครับพี่น้อง ตลาด นี่ครับพี่น้อง หน้างานมีตลาดขายครับ ขายของครับ ขายแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเดินเลาะตลาดนะครับพี่น้อง รออีหล่า อีหล่าทั้งหมดครับพี่น้อง
กินไม่เป็นเลี้ยง กินแย่งกิน
มีของขายอะไรครับพี่น้อง
น้ำผลไม้ปั่นค่ะ แตงโมมะพร้าว น้ำอัดลมแช่เย็นจ้า หวานเย็นชื่นใจเลยค่ะ
พี่น้องอยู่ใกล้ก็มาแล้วครับพี่น้อง อยู่แถวบางพลี แถวบางบ่อ อำเภอเมืองครับ สมุทรปราการมาครับ นี่มื้อนี้ครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง
ใช่ไหมคะ ไว้ก่อนได้จ้า
สถานที่กว้างขวางครับพี่น้อง มีบ่อนจอดรถกว้างขวางครับพี่น้อง ลานปูนเบิดครับพี่น้อง รับรองบ่ได้เหยียบดินเลยครับพี่น้อง มีแต่ปูน หน้างานก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ของขายครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้นะขายบัตรแล้วครับขายตั๋วแล้วครับพี่น้อง อิหล่าอุ๋งอิ๋งก็มาขายบัตรช่วยเจ้าภาพครับพี่น้อง
เชิญนะครับซื้อตั๋วได้เลยนะครับบัตร180 บาทเท่านั้นนะครับเชิญครับ
แล้วมาพอนเลยเนี่ย ใจแม่พ่อน่ะ เรานี่นกพี่เสียงนี่เดียวอ่ะ
คนก็รู้สึกว่าสิ มาแน่แล้วครับพี่น้อง
ครับเชิญได้เลยนะครับซื้อตั๋วได้เลยนะครับบัตร180 บาทนะครับ
กังวลว่าจะอยู่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวกลัวเดินทางไม่สะดวกมีโรงแรมให้เลือกเยอะจนตัดสินใจไม่ได้ ไม่ต้องห่วงเราจะเป็นไกด์นำทางให้คุณเองเปิดแอป Trip.com แล้วกับที่ตั้งโรงแรม ตัวเลือกจากด้วยความ
อิหล่ามาขายบัตรช่วยเจ้าภาพครับพี่น้อง
มาซื้อตั๋วได้เลยนะครับ บัตร180 บาทเท่านั้นนะครับเชิญนะครับ
นะครับมีข่าวดีนะสำหรับท่านใดที่ตอนนี้อาจจะวอร์มมาก่อนนะวอร์มเครื่องดื่มมาก่อนนะ และยังไม่หมดนะอยากจะเข้าไปชมแล้วก็เราอนุญาตให้นะครับสำหรับแก้วแรกที่เราถือเข้ามานะแต่ขอให้เป็นแก้วนะอย่าให้เป็นขวดนะห้ามเป็นขวดแก้วนะ เราให้เป็นแก้วพลาสติกนะใส่เข้ามาได้นะ และหลังจากนั้นนะก็ขอให้ จะเข้ามาแล้วนะถ้าออกไปนะห้ามนำเข้าไปต่อไปนะ แก้วแรกที่นำเข้ามานะอนุญาตให้เรา ใครที่วอร์มเครื่องแล้วเครื่องมันติดอ่ะ อยากจะแต่ที่เสียดายของมัน ก็อนุญาตให้ถือเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ แต่ขอให้เป็นในขวด เป็นในแก้วพลาสติกนะครับยกเว้นเรื่องขวดแก้วนะครับ นะ ถ้ามาฝากไว้ที่ด่านนะหมดแน่นอนนะ เพราะมีประสบการณ์ปีแล้วเรามาฝากไว้หมด นะครับก็เป็นข่าวดีนะสำหรับท่านใดที่กำลังวอร์มเครื่องแล้วเครื่องติดนะ แล้วก็ถือ อนุญาตให้ถือแก้วเข้ามาได้นะ ช่วงนี้น้องๆ FC นะท่านใดนะที่เดินทางมาถึงแล้วนะก็ มีน้องอุ๋งอิ๋งนะมาจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วให้กับพวกเรานะใครที่อยากจะถ่ายรูปนะกับน้องอุ๋งอิ๋งนะก็เชิญได้เลยนะทางด้านหน้านะห้องจำหน่ายบัตรตั๋วนะ เชิญได้เลยนะครับ นะสำหรับน้องๆหนูๆตัวเล็กๆนะก็อนุญาตให้เข้าฟรีได้นะ ใครที่สนใจนะตอนนี้ใครอยากจะถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเชิญได้ที่ช่องจำหน่ายบัตรได้เลยนะครับตอนนี้น้องมาช่วยขายบัตรอยู่ด้านหน้านะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ชิดมหา Channel ในเด้อครับพี่น้อง
จะเห็นน้องนั่ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
มาบริการให้ ช่วยขายตั๋วให้กับพวกเรานะ น้องๆ FC นะแฟนๆ FC ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณนะที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเรามาช่วยเราเต็มที่นะวันนี้รับรองว่ามีความสนุกสนานมอบให้กับพวกเราทุกท่านเลยนะ
FC มาถ่ายรูปนำครับพี่น้อง ซื้อบัตรแล้วซื้อตั๋วก็ถ่ายรูปนำครับ
น้องๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเรามาทำหน้าที่นะจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วให้กับพวกเราทุกท่านนะ เพื่อที่จะยืนยันว่าวันนี้น้องมาแน่นอนนะครับแล้วก็พวกเรานะจะได้มา เห็นตัวจริงๆตัวเป็นๆกับน้องนะ แล้วก็วันนี้มาในฟอร์มที่ยิ่งใหญ่แน่นอนนะแสงสีเสียงของเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ สุดอลังการนะครับรับรองกับคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปแน่นอนนะครับวันนี้บัตรจำหน่ายเพียง180 บาทนะครับ180 บาทเท่านั้นเองนะครับก็จะมอบความสนุกสนานให้กับพวกเรา ไปจน ดึกดื่นเลยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะท่านใดที่สนใจนะอยากจะเข้าชมนะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้องสวัสดีครับ
รีบเข้ามาด่วนใครมาก่อนเข้าก่อนจองที่ได้ก่อนนะอยู่หน้าก่อนเลยนะครับ สำหรับท่านที่มาทางทีหลังก็อาจจะต้องมายืนเอาทีหลังนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะใครที่สนใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาด้านในก่อนได้เลยนะครับ